เอาล่ะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม One Piece Pirate Warrior กันนะครับ ภาค 4 นะ ก็เดี๋ยวจะมี DLC ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้เขาประกาศออกมาแล้วว่าจะออกมาวันที่ 11 เดือนมกราคม ปี 2024 นะครับ ก็คืออีกไม่ถึง 1 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะออกมาละซึ่งแพ็คนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นแพ็คสำหรับฟิล์มเรดซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่ให้เล่นทั้งหมด3ตัวละครนะครับ ก็คืออุตะแล้วก็แชงคูสที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แชงคูสเวอร์ชันฟิล์มเรดนะ แล้วก็โคบี้นาวาเอกโคบี้ของเรานั่นเองนะในกรณีนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงตัวอุตะแล้วนะครับ เพราะว่า PV ของตัวอุตะแล้วก็พวก gameplay skill อะไรต่างๆของอุตะเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นกันในช่องอื่นมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพาไปดูตัวแชงคูสฟิล์มเรดแล้วก็โคบี้ฟิล์มเรดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแชงคูสตัวใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชันฟิล์มเรดนะ ก็กางเกงนะกางเกงก็จะเป็นลายดอกไม้ <laughs> หรือเปล่านะ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวก skill อะไรก็คือเป็น skill ใหม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูพวก gameplay skill นะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็เท่าที่ผมดูมาก็คือดูรุนแรงมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันมีเงื่อนไขการใช้ยุ่งยากเหมือนตัวเก่าหรือเปล่า เพราะว่าอย่างไอตัวเก่าเนี่ยมันต้องเก็บฮาคิก่อนถูกป่ะ มันถึงจะแบบแรง แล้วมันถึงจะแบบ skill หนัก แต่ไอตัวนี้ไม่รู้มีเงื่อนไขเหมือนเวอร์ชันเก่าไหมนะ คือถ้ามีผมก็รู้สึกไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เหมือนกันนะ นี่เป็นแชงคูดนะครับ เดี๋ยวพาไปดู skill กันก่อน
親子喧嘩の途中なんだ。親子喧嘩の途中なんだ。
เป็นไง
親子喧嘩の途中なんだ。
skill ดูรุนแรงไหม <laughs> มีคลิปหนึ่งมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวให้ดู
そんなに怖いか。
เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่โทษทีมา
そんなに怖いか。新時代だ。
そんなに怖いか。新時代だ。
ยังไง ดูกันไป 2 คลิปละ ก็คือตอนนี้แชงค์มีคลิปทั้งหมดออกมาเท่านี้แหละนะครับ ซึ่งดู skill แล้วก็ ผมว่าดีกว่าตัวเก่าเยอะนะครับ แต่ก็ต้องดูเงื่อนไขการใช้งานอีกทีหนึ่งเนาะว่า ไอ้พวกท่ากด combo skill Z skill X เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็รวมๆก็คือน่าเล่นมากนะครับ ผมก็อยากเล่นมากตัวนี้นะ อ่ะต่อมานะครับตัวโคบี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนาวาเอกโคบี้ มาใหม่ แต่อันนี้ไม่รู้เป็นเวอร์ชั่นที่มีท่า อะไรนะ Honesty Impact หรือยังนะอาจจะยัง เพราะอันนี้มันอาจจะเป็นช่วง Frame Rate ซึ่งมันอาจจะเก่าพอสมควรนะ มันอาจจะยังไม่มีท่า Honesty Impact ก็ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามาไหม เดี๋ยวมาดู gameplay ของโคบี้กัน โคบี้นี่มีออกมาแค่คลิปเดียวนะ
指揮を取ります。攻撃陣形。破壊陣形。指揮を取ります。攻撃陣形。破壊陣形。指揮を取ります。攻撃陣形。
โอเค เป็นยังไงกันบ้าง
破壊陣形。
ก็ ปิดก่อน จริงๆผมรู้สึกว่าชอบแชงค์นะ รู้สึกว่า skill มันแบบอลังการดีนะครับ แล้วก็ ฮาคิราชันก็ค่อนข้างจะดูแบบ ใหญ่กว่าใหญ่มาก ฮาคิราชันนี่คือใหญ่เท่าตัวละครเลยนะครับแบบ เปล่งประกายปับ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 เลยนะครับ ส่วนอุตะก็ เอาแล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชอบแนวแบบไอ้พวกเพลงเท่าไหร่นะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยอินนะ แล้วก็ตัวโคบี้ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า มันปล่อยทีวี ปล่อยคลิปออกมาน้อยค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า skill หรือ combo ท่าไม้ตายอะไรมันมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้มันมีอยู่แค่นิดเดียวเองนะ แต่ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวมี วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไง พอ DLC เข้านะ วันที่ 11 เดือนมกราเดี๋ยวเรามา อาจจะมาไลฟ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนก็ผมก็ซื้ออยู่แล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ